นี่คือ Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าไม่ใช่เครื่องไฮบริด หลายคนคงสงสัยว่า เฮ้ย รถมันไม่ใช่เครื่องไฮบริด แล้วทำไมถึงอยากใช้กัน ต้องเข้าใจแบบนี้ครับ หลายๆ คนเนี่ยอยากได้แบรนด์ Toyota แต่ความเป็นรถ crossover ของ Toyota มีตัวเลือกให้เท่าไหร่ ก็มีแค่ Cross แต่เราไม่ต้องการไฮบริดอะเราต้องการน้ำมันล้วน เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้เป็น Toyota Corolla Cross ถ้าจะไปเล่น Fortuner ราคามันก็สูงเกินไป Cross ก็เลยตอบโจทย์สุดสไตล์ crossover ของ Toyota เลยได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน หนึ่งจุดแปด นะครับ อ่ะ มาดูห้องเครื่องกัน นี่ body รถของเรา ห้องเครื่องเดิมๆแบบนี้เครื่อง พันแปดร้อย นะครับ คือเป็นน้ำมันล้วนเลย ไม่มีไฮบริดผสมเลย ตัวรถปี สองพันยี่สิบสอง ลองมาดูตัวรถกันเผื่อใครที่กำลังอยากได้แบรนด์ Toyota ด้วยความเป็น crossover และไม่ต้องการไฮบริดอ่ะ เนี่ย คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เพราะมันประหยัดเงินมาได้เยอะ คันนี้มัน เจ็ดแสนกว่าบาทเองนะ อ่ะ ลองดูตัวรถกันก่อน ภายในก็เบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็เลขไมล์คันนี้วิ่งไปแล้ว สี่หมื่นแปดพัน กิโล ก็มีหน้าจอให้ครบนะ เชื่อมต่อแบบว่าโทรทรงโทรศัพท์ดู map เดินทางไกลได้ปกติเลยนะครับ นี่เห็นไหมตัวรถก็จะประมาณนี้ ประหยัดงบไง ผ่อนเดือนละ หมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าจะไปเอารถใหญ่ของ Toyota ก็ Fortuner ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ถูกไหมครับ คันนี้ค่าตัวก็อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ถ้าฟรีดาวน์ก็ผ่อน หมื่นสามพัน บาทตลอดสัญญา แต่ถ้าใครมีเงินดาวน์เอามาวางดาวน์ค่างวดก็จะถูกลงนะครับ อ่ะ มาดู นี่ดูเบาะหลังเห็นไหม อ่ะมันก็เป็นสไตล์รถ crossover อ่ะยกสูงขึ้นมาลุยได้ขับต่างจังหวัดสบาย ลุยขี้ดงขี้ดินได้ใช้งานทั่ว ๆ ไปนะครับ เก็บคงเก็บของได้เห็นไหมก็จะมีเบาะเบาะก็พับได้นะครับ แล้วก็มีนี่accessory ของเขาอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับของ Toyota เลยเนี่ยตัวรถมันก็เป็นเหตุผลหลาย ๆ เหตุผลแหละของคนที่รักในแบรนด์และกันนะครับ เพราะว่าถ้าไปเอา crossover ตัวอื่นก็จะได้พวกอะไร ซี เอ็กซ์ สามสิบ เอช อาร์ วี อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ชอบไงเขาชอบตัวนี้ไง หรือหลาย ๆ คนเป็นนะครับ ว่าเอ้ยเราชอบ Toyota ว่ะ อยากได้ crossover ก็มันมีแค่รุ่น Cross นี่แหละ <laughs> ที่มันไม่เป็นไฮบริดอ่ะ ก็เลยได้มาหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะมีเหตุผลตรงนั้นประกอบด้วยอ่ะลองดูกันก่อน นี่เผื่อใครสนใจใครหาตัวนี้อยู่โป๊ะเชะพอดีเลย เข้าใจซึ่งกันและกันก็จิ้มรูปหน้าโปรไฟล์ทักหาเราโทรหาเราได้เลยนะครับ หรือถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วย บอกแล้วว่ามือสองใครไม่ต้องสนครับ เพราะมันคือมือหนึ่งของเรา ฝากไว้หน่อยครับ กับ Toyota Corolla Cross ที่เป็นตัวน้ำมันล้วน